ญาญ่า อุรัสยาสาวไทยคนแรกบนโฆษณาของ Louis Vuitton เคียงข้างดาราระดับโลก สาวญาญ่า อุรัสยาครับเฉิดฉายโดดเด่นมากๆกับการเป็นดาราไทยครับที่ได้ถ่ายภาพลงโฆษณา Louis Vuitton เทียบเคียงกับดาราระดับรางวัลออสการ์เป็นเวลาหลายปีแล้วเหมือนกันครับที่สาวญาญ่า อุรัสยาครับเริ่มร่วมงานกับ Louis Vuitton แบรนด์แฟชั่นเครื่องหนังชั้นนำระดับโลกครับจากการไปนั่งชมถ่ายโฆษณาสั้นๆและรับเชิญไปร่วมปาร์ตี้หลายครั้งและล่าสุดครับก็ถือเป็นการก้าวไปอีกขั้นของสาวยาย่าครับเมื่อเธอได้เป็นหนึ่งในนางแบบที่ร่วมถ่ายแคมเปญโฆษณาให้กับ Louis Vuitton ทั้งนี้ครับบนอินสตาแกรมของ Louis Vuitton ได้เผยภาพของสาวยาย่าที่ใส่โค้ทสีฟ้า ที่เป็นเสื้อผ้าในคอลเลกชันใหม่ของ Louis Vuitton ที่จะวางขายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับต้อนรับฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้โดยเหล่าดารานางแบบที่ได้ร่วมแคมเปญนี้ครับก็มีทั้ง Thandie Newton นักแสดงจากซีรีส์ Westworld ครับ Michelle Williams ครับนักแสดงผู้มีชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ Alicia Vikander ครับนักแสดงรางวัลออสการ์ Sophie Turner ครับนักแสดงจากซีรีส์ Game of Thrones ครับและ chloë grace moretz ครับนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง ว่าแล้วครับก็ดีใจและภาคภูมิใจในตัวของสาวยาย่าจริงๆเลยครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับขาดไม่ได้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ